5 0าพันโอเคบวกมาสองพันหนึ่งแล้วนะโู้ยผ่าอีกสามหมุนสุดท้ายเป็นยังไงชึบชับสวยชวจนี้ตัวใหญ่นะทุกคนโอ้จานนี้คุณ2ิบข้าจัดมาสองโอ้วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะจ้ากับช่องนินจาชาแนลกัน,นทุกคนนะ นื้ไม่สกันหน้าเกมความรักความลับนะอะความลับคีโอพัตตาคายพีจีเกมนี้ก็คือเกมดั้งเดิมเกมเก่าเกมนานเกมติดดัมบันเกมคนแก่เล่นอะไรประมาณนี้ออโอเคผมจะมาจัดด้วยเบสื้อสเก็ตเตอร์เบทสองร้อยนะก่อนจะรับชมกอยาก่าลืมฝากกดไ์ก็ใช้ที่ทำการที่โปรนี้จะทำความบันเทิงมไม่แน่นำไม่ทำตามอะไรทั้งนั้นนะ ดูวัวมันถึงเท่านั้นโอเคผมจะมาจัดให้ดูเลยนะกับเบสสองร้อยซื้อสเต็ตเตอร์มันจะเป็นยังไงไปดูเลยโอเคหมื 15, นะ่นห้าเลยทุกคนเออเบสสองร้อยเออเออเบสสองร้อยอะโอเคสิบหมุนนะคือหมุนตรงนี้เพิ่มได้นะผมก็จะลดให้ดูเลยนะว่ากา,ารหมุนเพิ่มจะเป็นยังไงนะมันก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนก็ แตกอ่ะหมื่นห้ากูบินไปแล้วทุกคนนี่เช็กโคกเฮ้ยทุกคนมันง่าย,ยางวะโอเคโหจะไปเร็วๆเ,เลยแรกอีกทีงี้ไม่น่าแพ้ว่ะทุกคนกูแต่มันลุ้นยากมากเลยเนี่ยโอ้โหดูดิลุ้นยากมากโอ้ดูนิดเดียวว่าลุ้นเยี่ยวเล็ดเลยนะทุกคน โอเคสวยโอเคเอาหมุนจนอันทุกคนจัดจำไปเลยก็สิบหมุนนะคูณไม่เพิ่มนะมันไม่ไหลนะทุกคนโอเคช็อตน,นี้สวยวายมาอย่างไรก็ได้นะ อะไรมาก็ได้นะสูไว้ปูน่าจะใหญ่โตอ่ะผมผมดูทรงแล้วนะจะใหญ่โตอ่ะวายมาอสี่ร้อยคูณสิบสามเป็นยังไงอะช็อตนี้ล่อมาห้าพันสองร้อยจากตะวันก้อนเตเลือีกหกหมุนนะหมุนคูณสิบสามเข้าไปแล้วเคสวยนะคูณสิบเจ็ดนะเพิ่มทีสามนะคูณนะเอ้คูณยี่สิบเอ็ดเข้าไปแล้วต่อลงมาอีกเสียายนะ อเอานี้ก็จัดมา6,700นเจน่าจะคืนทุนอยู่แล้วนะหออีก3,000ัวสุ้ายจะคืนทุนหรือเปล่านะไปชมกันเลยคูณ21ของเราโอ้โหสกเกตเตอร์มานะทุกคนค <c oughs> ูน2พาร์ก็เล่ามา5,000โอเคบวกมาสอ0 0ันหนึ่งแล้วนะคูณ2 5อีก3หมุนสุดท้ายเป็นยังไง <c oughs> ช,ชึบชับส่งไว ฉอกนี้ตัวใหญ่นะทุกคนโอ้ฉากนี้ค9ณเก็ขาจัดมา22 0 0มนะงซุปเปอร์เมกาเช็ดคกค9ณยเกา็ไปแล้วเลยสองคนสุดท้ายมองนสุดท้ายเป็นไงมันเป็นจังไดโอเคฉากนี้ก็บวกมา39 0 0 0นานะก็ได้กำไรจากตาที่แล้วมาด้วยนะก็ใจทำไรบวกลบมันก็ได้ประมาณเก้าพัน สวยโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะกับเกมความลับคิโอพัสตาเกมเก่าของค่ายีจีนะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไรก็แชร์ในช่องนิจ่าฉันแนลกันด้วยนะทุกคนจุจ๊บจเจอกัน